ค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับท่านที่ขาดการเชื่อมต่อกับโพลีก้อนนะคะโพลีก้อนสแกนนะคะวิธีการเช็คนะคะให้เข้าไปตรง 3 ขีดด้านบนนะคะแล้วก็ไปกดตรงนี้นะคะมาตรง Setting นะคะ กดเข้าไปตรง Setting เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้มาตรงคำว่า Network นะคะกดคำว่า Network นะคะกดเข้าไปเลยนะคะแล้วจากนั้นให้มากดตรงคำว่า Polygon Manage นะคะกดเข้าไปเลย ให้เรามาเช็คดูว่าเรานะคะได้ทำการพิมพ์ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้อง อันนี้ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมมาเช็คตรงนี้นะคะ เช็คตรงนี้ว่าถูกต้องไหม ถ้าตรงนี้ถูกต้องมันจะเชื่อมต่อตรงลูกกระตาได้นะคะ แต่ว่าถ้าตรงนี้เราพิมพ์ไม่ถูกต้องให้เราทำการแก้ไขใหม่นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อใหม่นะคะ ลองทำดูนะคะ